สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนปั้มเพชรเกม Free Fire นะครับ ไล่แบบไม่จำกัดเลยนะครับ เกมนี้นะครับ เกม Free Fire เกมนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าไปที่ Google นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ผมจะคัดลอกลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ โอเคครับ โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ให้ใส่ UID เกมครับ ตรงนี้นะครับ ใส่ไปครับ พอใส่แบบนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ให้ใส่เลือกระบบครับ โทรศัพท์คุณรุ่นไหนครับ ผม iOS ก็กดไปครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันประมวลผลแป๊บ โอเคครับ มาถึงหน้านี้แล้วให้เราเลือกตามสบายครับว่าจะเอาเท่าไหร่แต่ผมจะเอาให้สุดเลยครับ แล้วก็กดไปครับ รอแป๊บนะครับ อาจใช้เวลานิดนึงนะครับ รอโอเคครับ รอแป๊บหนึ่งอีกครับ โอเคครับ พอมาถึงหน้านี้สำคัญมากครับ ให้เอารหัส Facebook ของคุณมาใส่ตรงนี้นะครับ เบอร์หรืออีเมลก็ได้นะครับ แล้วก็รหัสมันเลยครับ แล้วก็กด start โอเคครับ แบบนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับ แล้วให้คุณรอประมาณ 10 นาทีนะครับ 10 นาทีแล้วค่อยเข้าเกมครับ ถ้าไม่รอเพชรมันก็ไม่เข้านะครับสำหรับ